ในหัวข้อถัดมานะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของการแทรกคำบรรยายหรือเสียงที่เราทำการบันทึกไว้นะครับ เพื่อเข้าสู่ตัวสไลด์ในการใช้งานนะครับ วิธีการที่จะขอแนะนำต่อไปนี้นะครับ จะต้องทำการติดตั้งตัวโปรแกรมตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ แนะนำว่าให้ลองติดตั้งดูนะครับ ตัวโปรแกรมที่ว่านี้นะครับก็คือตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Audacity ครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องไหนที่ยังไม่เคยมีการติดตั้งเนี่ยอยากแนะนำว่าให้ลองหาโปรแกรมตัวนี้ไปใช้ เพราะเนื่องจากว่าเป็น free license นะครับ ตัวนี้ไม่มีขั้นตอนอะไรซับซ้อนครับ เข้าไปที่ Audacity System นะครับ audacityteam.org นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงดาวน์โหลดนะครับ รองรับ Linux Mac Windows นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ผมจะไม่ได้สาธิตถึงวิธีการดาวน์โหลดหรือการติดตั้งนะครับ แต่จะบอกว่าพอเราเข้ามาในส่วนนี้แล้ว เราสามารถที่จะทำการคลิกเข้าไป เพื่อทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ในที่นี้ก็อาจจะลองทดสอบให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเห็นตัว installer เนี่ยก็หมายความว่าเรากดแล้วก็จะเป็นการติดตั้งเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟล์ zip ก็คือต้องแตก zip ก่อน แล้วก็ถึงจะทำการติดตั้งได้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนถัดมาครับ ถ้าหลังจากที่เราติดตั้งแล้ว เราก็พิมพ์คำว่า Auda ก็ได้ Audacity ก็จะมีโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปแบบหูฟังนะครับ กดเข้ามา ขั้นตอนในการติดตั้งหรือการใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ หลังจากนี้ก็คือกดไปที่ตรงปุ่มการบันทึกนะครับ อันนี้จะลองทดสอบให้ดูนะครับ จากนั้นก็ลองทดสอบการพูดนะครับ ตอนนี้ที่เราใช้ไมค์อยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกับการบันทึกก็จะมีคลื่นเสียงปรากฏขึ้นมา เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็กด stop ไปนะครับ จากนั้นก็กดไฟล์แล้วก็ export export as mp3 นะครับ แล้วก็ทำการสร้างชื่อนะครับ หรือพิมพ์ชื่อไฟล์เข้าไปใหม่นะครับ อาจจะเป็นคำว่า sound นะฮะ3นะครับ นามสกุล mp3 แล้วก็กด save ไปนะครับ กดโอเคไป บันทึกไฟล์ต้นฉบับ Save Project นะครับ ก็กดโอเคไป แล้วก็อาจจะตั้งชื่อนะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะฮะ สมมตินะครับ นามสกุลจะเป็น AUP ก็กด Save ไปนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยในการสร้างไฟล์ ย้อนกลับมาที่ตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า VideoScribe นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยผมมีการใช้ไมค์สำหรับในการบรรยายหรือทำการอัดเสียงไว้นะครับ ถ้าหากในกรณีที่จะกดมาที่ตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ แล้วจะทำการกดเพื่อบันทึกด้วย จะไม่สามารถทำได้นะครับ แต่หลักการก็คือถ้าหากเราอยู่ในสถานะที่ไม่ได้ทำการบันทึกซ้ำซ้อน สิ่งหนึ่งที่จะขอแนะนำคือ 1 ไมโครโฟนที่ใช้ต้องระบุไปเลยว่าใช้เป็นไมค์อะไรนะครับ จากนั้นก็กดไปที่การบันทึกนะครับ ระบบการบันทึกจะมีการนับเวลานะครับ 1 2 3 จากนั้นก็คือเข้าสู่ระบบของตัวสไลด์เพย์แล้วเราก็พูดไปได้เลยนะครับ แต่ในส่วนที่ผมจะขอสาธิตแล้วก็ทดลองให้ดูนะครับ จะเป็นไฟล์ที่ได้ทำการบันทึกไว้แล้ว โดยการ import mp3 แล้วก็มาที่ตรงตำแหน่งของไฟล์ที่เราได้จัดเก็บไว้นะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นในส่วนของ This PC Drive D แล้วก็มาที่ตรงโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า 12345 แล้วก็ Sound นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำการบันทึกเสียงเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็กด Open ไป ถ้าระบบในการรับเสียงเรียบร้อยแล้ว ระบบจะเป็นสถานะแบบนี้ครับ หมายความว่าจะมีให้ play ได้ แล้วก็ถ้าไม่เอาก็กดไปที่ถังขยะได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ถ้าหากสมมติว่าเรา play ด้วย แล้วก็พูดไปด้วยเนี่ย โดยไม่ได้ดึงไมโครโฟนที่เราบันทึกอยู่จะเสียงออกหรือไม่นะครับ เดี๋ยวลองทดลองดูก่อน เสียงตรงนี้จะไม่ออกนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะจบที่ตรงการบรรยายตรงนี้ แล้วก็ให้ฟังจากตัวต้นฉบับเลยว่าหากผมทำการดึงไมโครโฟนออกแล้ว หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ และเดี๋ยวเราค่อยมาต่อในคลิปหน้านะครับ
ทดสอบการบันทึกเสียง ฉากที่ 1 เป็นตัวอาคาร ฉากที่ 2 เป็นรีสอร์ท จบการบันทึกเสียง
มาถึงอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกท่านได้ทดลองนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าปุ่มตัวนี้ก็คือการ add new image การพิมพ์ข้อความซึ่งจะรองรับแค่ภาษาอังกฤษนะครับ ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชาร์ตนะครับ ผมก็จะขยับหน้าจอตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ เพื่อใช้พื้นที่ว่างๆ จากนั้นก็ทำการคลิกไปที่ตัว add new chart นะครับ ในที่นี้เราสามารถกำหนดได้ครับ เช่นสมมุติว่าเราอยากบอกว่าเป็นยอดขายก็แล้วกัน นะครับ Data ก็เป็น 10 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่ายอมรับหรือเปล่านะฮะ เป็น 5 เป็น 10 เป็น 15 เป็น 30 เป็น 15 สมมุตินะฮะ แล้วก็เป็นสีก็แล้วกัน แล้วก็รูปแบบของกราฟเป็น bar chart หรือพายหรือลายนะครับ กราฟแท่ง กราฟวงกลม หรือกราฟเส้น ในที่นี้ขอเป็นกราฟแท่งนะครับ รูปแบบของตัวฟอนต์ในการแสดงผลนะครับ เดี๋ยวผมเอาตามนี้เลยก็แล้วกันนะครับ การวางตัวข้อความนะครับ จะให้วางข้างนอกข้างใน นะครับ หรือไม่ต้องแสดงนะครับ ข้างในข้างนอกนะครับ ในที่นี้เราให้โชว์ด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นการโชว์แบบข้างนอกก็แล้วกัน นะครับ ตัวนี้เป็นความหนาของเส้นนะครับ เป็นความหนาของเส้น เอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็กดโอเคเข้าไปนะครับ หรือเครื่องหมายถูกนั่นเอง นะครับ ก็จะได้ตามรูปแบบที่เห็นนะครับ เราลองมาไล่ตั้งแต่ภาพแรกเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าในระหว่างของการพรีวิวเนี่ยผมไม่ได้ทำการถอดไมโครโฟนออก จึงไม่ได้ยินเสียงดนตรีหรือเสียงบรรยายนะครับ อันนี้ก็จะให้เห็นเฉพาะในส่วนของตัวที่เราพรีวิวกันก่อนนะครับ ก็เป็นอันจบหัวข้อเรื่องของการนำเอากราฟเข้ามาใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่หัวข้ออื่นๆต่อไปนะครับ หัวข้อถัดมานะครับ จะเป็นการแนะนำเกี่ยวเรื่องของวิธีการเซตหรือการตั้งกล้องนะครับ ปกติแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เรานำภาพแอนิเมชันหรือภาพที่เป็นวัตถุเหล่านี้เข้ามานะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยจะมีการจดจำค่าตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง ตำแหน่งใหม่นะครับ วิธีการก็คืออย่างนี้ครับ ให้เราทำการย้ายวัตถุไป ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพเล็กภาพใหญ่นะครับ ย้ายไปเรียบร้อยแล้ว ให้มากดที่ตัวการ Set Camera ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ Set Camera ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้ ตัวกล้องจะจำณตำแหน่งปัจจุบันตรงนี้นะครับ ไม่จำตำแหน่งเดิมที่เคยมีอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ จะเห็นนะครับว่าตำแหน่งเดิมโดนถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เห็นไหมครับ มีการวาดตำแหน่งข้างบนไม่ใช่เป็นตำแหน่งเดิมที่เคยอยู่ตรงกลางตรงนี้ นะครับ เพราะมีการเซตกล้องใหม่ นะครับ ส่วนตัวไหนที่ไม่ได้เซตก็ยังคงเป็นตำแหน่งกล้องเดิม และที่ให้เราสังเกตง่ายๆก็คือว่าให้ดูจากตัวจุดวางตำแหน่งเดิมนะครับ ให้ดูจากตรงจุดวางตำแหน่งเดิม ก็จะเห็นข้อแตกต่างของทั้ง 3 ภาพนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือตำแหน่งเดิมนะครับ ส่วนภาพที่ 2 มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ส่วนภาพที่ 3 ที่เป็นกราฟนั้นเป็นตำแหน่งเดิมนะครับ ที่ไม่ได้มีการปรับแต่งตำแหน่งใดๆ นะครับ ก็คงยังเป็นตำแหน่งเดิมให้เห็นอยู่นะครับ นั่นคือวิธีการเซตตัวกล้องเพื่อใช้งานนะครับ มาถึงอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นการใช้แอนิเมชันในรูปแบบที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากเดิมนะครับ ที่เราเคยเห็น หัวข้อนี้นะครับจะเป็นการแปลงรูปนะครับ จากรูปนี้ให้มากลายเป็นกราฟ หรือเป็นรูปอื่นๆก็ได้นะครับ วิธีการทำเนี่ยเพียงแต่เราจะต้องเลือกนะครับให้โดนกับตำแหน่งที่เราต้องการ เช่นนะครับ ถ้าหากกรณีที่เป็นกราฟ จะสามารถเลือกรูปก่อนหน้านี้ได้ นะครับ ลองดูจากตัวที่เป็นตัว element property นะครับ แล้วมาเลือกตรงคำสั่งสุดท้าย เห็นไหมฮะ จะสามารถเลือกได้ว่าจะทำการแปลงรูปตัวไหนนะครับ เราก็กดเลือกไปสักรูปหนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็กด play ดู จะเห็นนะครับว่านี่คือการแปลงรูป นะครับ เห็นไหม สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ หรือจะเลือกรูปนี้แปลงรูป นะครับจากวัตถุหนึ่งไปอีกวัตถุหนึ่งได้นะครับนี่ก็คือวิธีการใช้คำสั่ง ตัวนี้นะครับ ย้ำนะครับคำสั่งตัวแรกนะครับเป็นการใช้แบบมือวาดคำสั่งตัว move in นะครับเป็นการเคลื่อนย้ายคำสั่งคำว่า fade in เป็นการเหมือนกับว่าเป็นการเฟดภาพหรือเป็นการเปลี่ยนภาพนะครับแบบง่ายๆลองดูก็ได้นะครับจะเป็นแค่การกระพริบแล้วก็เปลี่ยนภาพเลยส่วนคำสั่งตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นคำสั่งในการแปลงภาพแต่เงื่อนไขคือจะต้องอยู่ณตำแหน่งที่มีรูปนะครับถึงจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะแปลงภาพอะไรที่ต้องการนะครับถ้าเกิดกรณีที่มีเพียงแค่รูปเดียวคำสั่งตัวนี้จะไม่ขึ้นนะครับนั่นก็คือวิธีการแปลงรูปด้วยนะครับ ก็กดยืนยันเป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำเรื่องของการ render ไฟล์นะครับนอกจากเรารู้วิธีการบันทึกไฟล์แล้วว่าเราสามารถจะทำการบันทึกส่งผ่านเป็นแบบออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับ ในส่วนถัดมาที่จะขอพูดถึงนะครับก็คือการแชร์หรือดาวน์โหลดนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะทำการกดเข้าไปที่การดาวน์โหลด or public Subscribe Video นะครับกดเข้าไป จากนั้นนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเอาตัวไฟล์ของเราเนี่ยไปจัดเก็บไว้ที่ตรงไหนนะครับถ้าหากกรณีที่เราเลือกไปที่ PowerPoint ก็แสดงว่ารูปแบบของตัวไฟล์งานของเราเนี่ยจะเป็นแบบ PowerPoint นะครับแต่ก็ผสมผสานกับตัววิดีโอด้วยนะครับ แต่ทำงานอยู่บน PowerPoint แค่นั้นเองนะครับส่วนตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับในการ แชร์ข้อมูลนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปนำเสนอผลงานได้เช่นกัน แต่ในที่นี้นะครับผมขอพูดถึงเฉพาะในส่วนที่เราน่าจะเอาไปใช้งานได้สะดวกที่สุดนะครับก็คือการดาวน์โหลดวิดีโอ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ตรงตัว ที่ชื่อว่า1 2 3 4 5นะครับ สมมุติว่าตัวนี้ก็คือตัวงานที่เราจะทำการจัดเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์งานนะครับว่า W2 ก็แล้วกัน นะครับขีด workshop นะครับสังเกตนะครับว่านามสกุลที่เขามีให้เราเลือกเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดครับก็คือมี WMV เป็นของ Windows นะครับ QuickTime MOV แต่ที่เราจะใช้เน้นเลยนะครับต้องเป็น AVI นะครับไม่มี MPEG-4 นะครับให้เลือกที่ตัวนี้ส่วนถ้าหากกรณีที่ต้องการเป็นรูปภาพนะครับก็จะใช้เป็น PNG หรือไม่ก็ JPEG ในที่นี้ขอเลือกเป็น AVI นะครับ เราใช้แบบ30 เฟรม ส่วนความละเอียดของ resolution เนี่ยนะครับ มีข้อจำกัดครับ มีไม่เยอะนะฮะ สูงสุดแค่ 1080 Full HD เท่านั้น เราก็ต้องเลือกเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้เราก็จะได้ความละเอียดที่ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ นะครับ จากนั้นก็กดโอเคไปหรือกดเครื่องหมายถูกนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการการ render นะครับ หลังจากนั้นก็รอเพียงแต่ให้ไฟล์ตัวนี้ดำเนินการ render จนเสร็จ เราก็จะได้นามสกุลที่เป็น AVI เป็นอันเสร็จขั้นตอนของการ render ไฟล์นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ